ที่ทำงานของพี่ชานี่เกิดปัญหานะครับ ก็คือ ในการเรียกใช้นะครับฐานข้อมูลจาก Access แล้วนำเข้ามาใน Word เพื่อมาสร้างเป็นจดหมายเวียนนั่นเองนะครับ ปรากฏว่าวันที่ กับเดือนนั้นมันสลับกันนะครับ สลับตำแหน่งกัน ยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมลองนำเข้านะครับ ฐานข้อมูลนะครับที่เป็น Access เข้ามา ทีนี้ผมจะเลือกฐานข้อมูลนะครับ จะนำเข้ามาก่อน นะครับ ทีนี้ ผมก็จะแทรกนะครับ เอาให้เห็นนะครับ ให้เห็นตัวอย่างหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ ID นะครับ อันนี้ก็คือวันที่นะครับ นะครับ ทีนี้ลองแสดงผลลัพธ์ดูนะครับ ปรากฏว่า วันที่นะครับกับเดือนมันสลับกันนะครับจริงๆแล้วจะต้องเป็น8จะต้องเป็นวันที่ 5/8 นะครับทับ2017 นะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ อย่างถ้ากรณีของ record ที่ 3 ก็ต้องเป็นวันที่ 13 เดือน 8 นะครับ อย่างนี้ถึงจะ วันที่นะครับตรงนี้แบบนี้นะครับถึงจะถูกนะครับ อย่างนี้คือผิดนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจะมาแก้ปัญหาตรงนี้กันนะครับ เริ่มจากสร้างนะครับใน ฐานข้อมูลนะครับ ที่จะนำเข้าไปทำเป็นจดหมายเวียนนะครับ ในฐานข้อมูลตัวนี้ก็คือใช้ Access นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าใน field นะครับที่มีอยู่นะครับ field ที่จะเข้ามาแก้ไขก็คือ field ที่ มีวงเล็บแล้วก็มีตัวอักษร x อยู่นะครับ ซึ่งข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นวันที่ที่จะใช้ในการกรอกในรูปแบบของฟอร์มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาฟอร์มนิดนึงนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่สังเกตไหมฮะว่ามันจะมี field อยู่นะครับ field ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งเป็น field ตัวนี้จะเป็นลักษณะของ เป็นท้ายแบบข้อความนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จะดูในมุมมองของ ออกแบบนะครับ นี่ก็ จะเห็นว่าเป็น ชนิดข้อมูลที่ผมใส่เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นชนิดข้อมูลแบบ text นั่นเองนะครับ แล้วก็ชื่อเขตข้อมูลก็จะเป็นวันที่นะครับวงเล็บเปิดแล้วก็ x นะครับ อันนี้เราสร้าง field ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะมารองรับการแปลงนะครับ หรือการรับค่าวันที่นะครับมาในรูปแบบนะครับของ string นั่นเองนะครับ หรือแบบ text นั่นเองครับ โอเคครับ ทีนี้ เดี๋ยวกลับไปดูในมุมมอง ออก แผ่นข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตสมมุติว่า ในเรื่องของฟอร์มนะครับ จะไปดูดีไซน์ของฟอร์มนิดนึงก่อนนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับในการสร้าง field นะครับขึ้นมานะครับ เราไปเลือกตรงเพิ่ม field ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลาก field เข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าผมลากมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอลากมานะครับ เราก็ จะได้ field นะครับ แต่ทีนี้นะครับในเมื่อฟอร์มของเรานะครับ เราไม่ต้องการให้ปรากฏนะครับ เวลาต้องการพิมพ์นะครับ จะเห็นว่าวันที่ x ตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะมีแค่วันที่นะครับที่เป็นในรูปแบบของ การป้อนโดยผ่านตัว control ของ date นั่นเองนะครับ จะผ่านตัวในตัว control ของ date นะครับ นี้ก็ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์นิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เราในหน้าฟอร์มนะครับ เราจะซ่อนกล่องตัวนี้นะครับ2กล่องตัวนี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วไปที่คุณสมบัตินะครับ เห็นว่ามองเห็นได้ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็นไม่ใช่นะครับ เพื่อไม่ให้มันมองเห็นทีนี้กล่องหน้าด้วยนะครับ ปรับเป็นไม่ใช่นะครับ ทีนี้กล่องนะครับ2กล่องนี้ก็จะมองไม่เห็นในหน้าต่างของฟอร์มนะครับ ทีนี้เรามาดูในหน้าต่างฟอร์มเห็นไหมฮะ มันก็จะซ่อนไว้ โอเคครับ ทีนี้เรามาใส่โค้ดนะครับ หรือใส่สคริปต์ นิดหนึ่งนะครับ เพื่อ เราจะนำวันที่ตัวนี้นะครับ แปลงในรูปแบบของ string นะครับ มาเก็บไว้ในอีก field หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า วันที่ x นี่เองนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเรามา เมาส์ขวาตรงหน้าของฟอร์มนี้นะครับ มองนะครับ เสร็จแล้วก็เมาส์ขวาตรงนี้นะครับ เมาส์ขวาตรง control ที่ชื่อว่าวันที่ x ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราไปสร้างเหตุการณ์นะครับ แล้วเราไปเลือกตัวนี้ตัวสร้างโค้ดนะครับ ครับ ทีนี้ไอ้ text click ตัวนี้ event ตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราลบทิ้งได้นะครับ แล้วเราใส่แค่ตัวนี้ไปนะครับ นะพิมพ์ตามนี้ไปนะครับ คำสั่งตัวนี้ก็คือเป็นการนำวันที่นะครับในช่องของ field ชื่อวันที่นะครับ มาเก็บไว้ใน field ที่ชื่อว่า date_txt นั่นเองนะครับ ทีนี้นี่คือคำสั่งของสคริปต์นะครับในการส่ง ในการ Copy ข้อมูลนะครับจากช่องวันที่จากช่อง ของ field วันที่นะครับมาเก็บไว้ใน field ของ date date_txt ทีนี้เดี๋ยวกลับมาดูในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูการทำงานนิดนึงนะครับก็ ผมจะกลับไปสู่ในรูปแบบของหน้าดีไซน์นะครับหน้าของ มุมมองออกแบบนะครับตอนนี้ได้จะเห็นว่าผมมี field อยู่5มีอยู่ 5 ตัวนะครับ หรือมี field อยู่5 record นะครับทีนี้เดี๋ยวผม ลองดู field ที่ 1 ก่อนนะครับ field ที่ 1 นะครับผมจะแก้นะครับจากวันที่นะครับ3เดือน8ให้เป็น วันที่ 1 นะครับโอเค จากอีเวนต์ของมันนะครับคือมันต้อง lost focus นะครับ กับมีการ enter นะครับ ถึงจะเป็นการโยนข้อมูลนะครับจาก field วันที่ มายัง field วันที่ x ซึ่งตัวนี้เรามองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมคอย enter ไปนะครับ คอย enter ไปเรื่อยๆนะครับ field ที่ 2 นะครับ มาที่ผมจะเลือกเป็นวันที่ 2 นะครับ เคาะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ field 2 field test 3 t 3เป็น t 3ทีนี้ เดี๋ยวถ้าเราไปเคาะตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็น text area นะครับ มันเป็น multi line นะครับโอเค ทีนี้ถ้าจะย้ายก็มานี่นะครับตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นวันที่ 3 โอเค enter ไปนะครับ นี่ field ที่ 4เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้เป็น T4 นะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็น T4 นะครับ เรามาคลิกตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกวันที่4เป็น4 เคาน์ enter ไปนะครับ ทีนี้ผมก็ใส่ให้มัน สอดคล้องหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็นวันที่ 8 ไปนะครับจะได้เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของวันที่นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรานะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด อยู่6 record นะครับเรากลับไปดูในตารางนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่5 record นะครับ จะเห็นวันที่นะครับเห็นไหมฮะว่า วันที่นะครับจากช่องนี้นะครับจะถูก Copy นะครับมาไว้ในช่องของวันที่ x ตัวนี้นะครับซึ่ง ในช่องของวันที่ x ตัวนี้จะมี field type นะครับเป็น string นะครับ แต่ในช่องของวันที่นี้จะมี field เป็น date time นั่นเองนะครับหรือในรูปแบบของวันที่นั่นเองนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น string นะครับดังนั้นเวลานำไปใช้นะครับเพื่อไม่ให้ มีการสลับของวันเดือนปีนะครับ ก็เวลานำเข้าไปในจดหมายเวียนให้นำ field ตัวนี้นะครับวันที่ x ตัวนี้นำไปใช้งานนั่นเองนะครับ โอเคครับทีนี้เมื่อเราใส่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวขอบันทึกนิดนึงนะครับ ตอนนี้บันทึกแล้วเราก็ปิดไปก่อนนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็จะไปเปิด Word นะครับ มาใหม่นะครับ แล้วผมก็ไป เลือกตรงนี้ใช้รายชื่อที่มีอยู่นะครับ ผมไปเลือกฐานข้อมูลนะครับ Database ตัวที่เราได้เขียนโค้ดนะครับไว้นะครับ Database ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับแทรกนะครับ ใส่ ID ไปนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ให้ครบนะครับ ใส่ ID แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อแล้วก็ใส่ ครับ เดี๋ยวผมข้ามสกุลไปเลยนะครับ ทีนี้ในการนำเข้ามานะครับให้เลือกวันที่ x นะครับ วันที่ x ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่อัปเดตไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับแสดงตัวอย่างผลลัพธ์คลิกตรงนี้เลยครับ โอเคครับทีนี้จะ เห็นนะครับว่าวันที่นะครับเดือน 8 ถูกต้องนะครับ ครับก็เป็นการแก้ไขแบบ workaround นะครับก็คือแก้ขัดไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ครับขอบคุณมากครับ